สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Pari นะคะในรายการ Special Talks ที่นี่บรรยากาศยังเป็นที่สนามบินอินชอนที่ประเทศเกาหลี วันนี้กำลังจะเดินทางกลับประเทศไทย แต่ว่า flight delay สามชั่วโมงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาแจ้งมาสักช้าอีกสักเร็วกว่านี้อีกสักครึ่งชั่วโมงนะคะ Pari ก็จะไม่ต้องออกจาก ไม่ต้อง check out จากโรงแรมเร็วนะคะ เป็นเพราะว่า เราก็นึกว่า flight จะเป็นตามเวลาปกติใช่ไหมเราก็ check out ก็เผื่อเวลาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยก็ออกมาเร็วนะคะ ทีนี้หลังจากนั่งรถมาได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ก็มีอีเมลแจ้งว่าวันนี้ flight delay นะคะ ก็เลย มารอที่ lounge ที่ในสนามบินที่อินชอนนะคะ <coughs> วันนี้จะมาเล่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่เกาหลีนะคะทุกคน อพอดีไม่มีที่วางนะคะ ใช้มือจับ ภาพอาจจะสั่นบ้างนะคะทุกคน ก็ประสบการณ์ที่ได้จากประเทศเกาหลีเล็กๆน้อยๆทุกคนมาเล่ามาคุยกันก่อนอื่นเลย ก็คือจะแจ้งเรื่องของหนังสือนะคะ ใครที่ต้องการสั่งหนังสือแผนการเซเรเนี่ยตอนนี้ Pari คิดว่าสามารถเดินเข้าไปสั่งได้ที่ร้านหนังสือนะคะ แต่ทางเว็บไซต์ Pari ยังเช็คไม่ได้นะคะ ที่ร้านหนังสือคิโนคุนิยะ หรือถ้าเกิดว่าใครต้องการให้ Pari ช่วยสั่งก็ติดต่อ Pari มาได้นะคะ แผนการเซเรช่วยกันนะทุกคนเพื่อที่ จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโลกนะคะ เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการช่วยในการนำพลังงานของผู้สร้างสูงสุดส่งผ่านพวกเรานะคะ เพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลง ทีนี้เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเล่าให้ฟังนะประเทศเกาหลีนะทุกคนก็เซอร์ไพรส์แล้วก็ประทับใจในจุดหนึ่งนะคะว่า <laughs> กระเป๋า Pari เนี่ยเมื่อวานน่ะ Pari ก็ไปแถวกังไปย่านกังนัมนะคะแล้วก็สะพายเป้ไปแล้วก็มีถุงที่ซื้อของมาอีกใบหนึ่งแล้วเมื่อวานน้องหมาของ Pari ไม่สบายก็อายุเยอะแล้วนะคะหอบอะไรเงี้ยเป็นเกี่ยวกับปอดกับหัวใจอะไรเงี้ยลูกสาวก็เลยพาไปโรงพยาบาลสัตว์ เราก็พอซื้อของแล้วเราก็เหนื่อยรู้สึกว่าเออสงสารกลัวกลัวเขาจะเป็นอะไรเยอะก็เลยไปนั่งพักอยู่ที่หน้าร้านที่ Pari ซื้อของเนาะ นั่งพักแล้วก็คุยกับลูกสักพักหนึ่งแล้ว Pari ก็ลุกไปเลยปรากฏว่า Pari ลืมกระเป๋าทุกคน ลืมกระเป๋าไปเลยแต่ว่าในกระเป๋าไม่ได้มีของมีค่าอะไรนะคะก็จะมี power bank สามอัน แล้วก็มีของเล็กๆน้อยๆพวกถุงพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกของมีค่าอยู่ติดตัวนะคะทีนี้กว่าจะนึกได้ Pari ก็เดินไปตั้งรอบนึงแล้วนะคะไปซูเปอร์มาร์เก็ตกะว่าจะกลับไปทาง รถไฟฟ้ารถไฟอีกใต้ดินน่ะอีกอีกสถานีหนึ่งอะนะคะก็เดินไปซื้อของในซูเปอร์เรียบร้อยแล้วก็กะว่าจะเอานมที่เราซื้อที่เราซื้อมาใส่กระเป๋าเป้ <laughs> ปรากฏว่า ไม่มีกระเป๋าเป้ตกใจช็อกมากเอ้ยลืมไปได้ยังไงเนี่ยนะคนเราเวลามีความคิดมีความกังวลทุกคนเราจะไม่โฟกัสเลยนะคะปรากฏว่า Pari ก็เลยวิ่งไปหาที่เดิมแล้วที่มันใครเคยมาที่เกาหลีน่าจะรู้จักห้องสมุด Starfield ที่ COEX Mall นะคะ ซึ่งมันก็กว้างนะทุกคนแล้วก็มันงงๆอยู่เหมือนกันนะคะ Pari ก็เลยวิ่งไป <laughs> สองรอบกว่าจะเจอเพราะหลงนะหลงเป็นเรื่องปกตินะคะ สองรอบกว่าจะเจอปรากฏว่าเจอกระเป๋านอนอยู่ที่เดิมอะทุกคนไม่มีใคร ไม่มีใครทำอะไรนอนอยู่ในสภาพเดิมแล้วก็ของยังอยู่ครบซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ แสดงว่าคนเขาอะ Pari มองว่าเขาเคารพกันมากในจุดนี้นะคะเขาไม่หยิบของของคนอื่นนะทุกคนไม่หยิบเลย ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมไม่มีอะไรสูญหายเลยอันนี้ต้องขอชื่นชมจากใจจริงเลยนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ Pari อยากจะแชร์อีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องของความกลัวเรื่องของความกังวลเมื่อวานที่ Pari เล่าอะตอนที่หลังจากซื้อของแล้วเนี่ย Pari ก็ออกมานั่งรอที่หน้ามานั่งพักกันค่ะมานั่งรอมานั่งพักอยู่ที่หน้าร้านอ่ะเพราะรู้สึกสงสารน้องหมาแล้วก็เป็นห่วงด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ขณะที่เรากำลังกึ่มๆกับอารมณ์เศร้าอ่ะทุกคนแป๊บเดียวเท่านั้นน่ะอาการแบบมันเหมือนกระชากเราลงก็คือความความกังวลความเครียดมันเบื้องหลังได้อยู่ความกลัวมันมีความกลัวถูกไหมคะมันดึงมากดึงอ่าเขาเรียกมันดิ่งมากจนทำให้เรารู้สึกว่า เหมือนกับบ้านกำลังจะหมุนทุกคนมันแบบพลึบเรารู้เลยพลังงานตกฮวบอย่างรวดเร็วนะคะ Pari รีบดึงตัวเองขึ้นมาทันทีเพราะอะไรคะเพราะในสถานที่ที่เราอยู่เราไม่รู้ว่ามีพลังงานอะไรอยู่บ้างทีนี้เวลาที่เรามีพลังงานความกลัวหรือความกังวลความเป็นลบเนี่ยเราจะดูดพลังงานมาได้เร็วพอมันเร็วปุ๊บมันมีผลกับเราเร็วมากแต่ทีนี้พอมันมีผลกับเราเร็วมากพอเรารู้ตัวเร็วเราก็เราก็ปรับได้เร็ว วันนี้ดูโทรมนะทุกคน <laughs> ไม่ได้นอนเลย นอนไปสองชั่วโมงนะคะเพราะว่ามันต้องตื่นตั้งแต่เช้าอะไรเลยเพื่อจะเตรียมตัวเช็คเอาท์มานะคะแต่สิ่งหนึ่งนะ Pari จะเล่าประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งให้ฟังซึ่งก็เกิดขึ้นเมื่อวานเหมือนกันนะทุกอย่างเกิดขึ้นเมื่อวานหมดเลย เมื่อวานตอนที่ Pari ไปไปที่ร้านขายของร้านหนึ่งนะคะ เมื่อตอนที่ Pari มาเกาหลีครั้งแรกเมื่อเดือน เดือนที่ผ่านมาเดือนมกราที่ผ่านมา Pari ก็มาร้านนี้ พอมาร้านนี้ตอนนั้นนะ Pari จำได้ว่าก็เห็นผู้ชายลักษณะเป็นผู้ชายคล้ายๆคนจีนคนหนึ่งเนี่ยนะคะแล้วก็ใส่สายห้อยคอ Pari ก็คิดว่าเอ๊ะเขาเป็นพนักงานที่นี่หรือเปล่าอันนั้นคือครั้งแรกนะคะเมื่อเดือนที่แล้วแต่ Pari ก็ไม่ได้คิดอะไรทุกคนก็นึกว่าเขาเป็นพนักงาน ก็ปล่อยผ่านไปก็ไม่มีอะไรปรากฏว่าเมื่อวานนะคะซึ่งประมาณเดือนกว่าๆผ่านไป Pari ก็เห็นผู้ชายคนนี้อีกเดินเข้ามาในร้านแต่ในความรู้สึกของ Pari อ่ะ Pari บอกคิดว่า เอ๊ะตอนแรกก็คิดอยู่นะว่าผู้ชายคนนี้เป็นพนักงานที่นี่หรือเปล่า เพราะเรารู้สึกว่าเราเคยเจอเขาแล้วเราเคยเห็นเขาแล้วเมื่อเดือนที่แล้วนะทุกคนแต่ครั้งนี้มันผิด บรรยากาศมันผิดไปทุกคนมันมันแปลกไปมากๆเลยพอ Pari ได้คิดนะคะรู้สึกเลยว่าบรรยากาศในร้านอ่ะมันเหมือนกับ vibration shift อะทุกคนพลังงานมันมีการปรับเปลี่ยน vibration อะให้สูงขึ้นความถี่มันสูงขึ้นอีกละอีกอีกนิดนึงอะ คือมันยังอยู่ที่เดิมเรายังอยู่ที่เดิมนะคะแต่ vibration มันปรับสูงขึ้นมาอีกคือมันจะรู้ได้เองมันเหมือนพลังงานจะห่อสถานที่นั้นเอาไว้อะ แล้วสักพักหนึ่ง Pari ก็สังเกตเห็นว่ามีผู้หญิงอีกคนนึงนะคะตอนแรก Pari ไม่รู้ผู้หญิงคนนี้ก็มากับผู้ชายคนนี้ผู้หญิงอีกคนนึงอยู่ถัดจาก Pari ไม่ไกลนะคะ ห่างออกไปประมาณสักเมตรหนึ่งอะไรประมาณอย่างเงี้ยเมตรสองเมตรอะทุกคนเขาก็เหมือนกับเลือกซื้อของอยู่ แต่ขณะที่เลือกซื้อของอยู่เนี่ยทุกคนรู้ไหม Pari เห็นอะไร เห็นเป็น ทุกคนรู้จักคำว่า heat wave ใช่ไหมคะ คลื่นทะเลทรายอะเวลาที่เราออก journey กันนะเวลาที่สกอตก็จะบอกว่าเอาละเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่โลกของเราใช่ไหมโลกคู่ขนานที่หนึ่งแล้วออลองมองไปที่โลกเราซิแล้วปรากฏว่ามันเกิด heat wave ก็คือมันเกิดคลื่นความร้อนขึ้นเหมือนคลื่นความร้อนของทะเลทรายอะแล้วโลกเนี่ยมันก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นโลกมิติที่สามใช่ไหมคะแต่สิ่งที่แพรรี่เห็นกับผู้หญิงคนนี้ทุกคนแพรรี่เห็นเป็นคลื่นเห็นเป็นเอ่อ heat wave อะคลื่นความร้อนอะออกมาเป็นชั้นชั้นชั้นรอบตัวผู้หญิงคนนี้นะคะมันเป็นมันเป็นคลื่นพลังงานแต่มันเป็นชั้นนะคลุมตัวผู้หญิงคนนี้เอาไว้อะแล้วบรรยากาศอะเมื่อวานคือในในร้านนั้นนะทุกคนคือบรรยากาศมันอบอุ่นมาก สบายมากอย่างไม่น่าเชื่อและรู้สึกคุ้นเคยมากๆเลยนะคะ แพรรี่ก็ตอนแรกแพรรี่ก็เห็นแล้วแพรรี่ก็เอ๊ะแล้วแพรรี่ก็รู้สึกก็คิดแล้วนะทุกคนแล้วก็ขนลุกไปด้วยคือขนลุกในในแง่ที่ว่ารู้สึกว่าดีมากดีมากเพราะพลังงานดีมากบรรยากาศดีมากซึ่งแพรรี่ก็จำได้สกอตบอกว่าเราจะไม่มีวันรู้เลยว่าเอ่อเวลามีต่างดาวมาอยู่บนโลกของเราเนี่ยนะคะถ้าเขาไม่ต้องการแสดงตัวให้เราเห็นเนี่ยเราก็จะไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ข้างๆเราเพราะเขาทั้งสองคนลักษณะเหมือนคนปกติเลยค่ะเหมือนเหมือนเราคนแต่เขาออกไปทาง คือเขา disguise มาคือออกมาในรูปแบบของคนจีนนะคะทุกคนผู้ชายก็เป็นคนจีนผู้หญิงก็เป็นคนจีน แต่ ขณะที่อยู่ในสถานที่นั้นบรรยากาศนั้นน่ะแพรรี่รู้สึกว่า เราอยู่ในที่นั้นแต่ vibration มันสูงขึ้นนะทุกคนถ้าทุกคนอยากจะเข้าใจนะคะไปอ่านหนังสือในแผนการซีเรมันจะมีอยู่บทหนึ่งตอนที่บุญธามา กาลินทารอนหรือว่าแมรี่แอนดิสันเนี่ยนะคะถ้าจำชื่อไม่ผิดนะคะสามีภรรยาที่เป็นต่างดาวเนี่ยที่เขาพามาร์กกลับไปยังโลกเนี่ยหลังจากที่ตอนแรก หลังจากที่มี อะไรนะ reptilian ใช้กองใช้อาวุธยิงอะนะคะแล้วก็ก็เขาถูกดึงกลับไปถูก beam ส่งกลับไปยังยานบินที่อยู่แล้วก็พากลับไปยังฐานหลังจากนั้นก็คือพากลับมายังโลกอีกทีบ้านกระท่อมนะที่บ้านของลินทารอกับบุญธามาเนี่ยนะคะทีนี้ตอนที่เขาพาม้ากลับมาเนี่ยมันจะต้องผ่านเขาเรียกว่า ผ่านประตู ประตูเขาเรียกนะประตูมิตินะว่าประตู เดี๋ยวนะทุกคนขอโทษนะง่วงนอนว่าอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง คือมันต้องผ่านประตูมิติมันต้องมีการปรับพลังงานเพราะว่าจากการที่เราไปอยู่ที่ที่ฐานหรือว่าที่ดาวอื่นเนี่ยไวเบชั่นเขาจะสูงกว่าที่ดาวโลกของเราถูกไหมคะแต่ว่าตอนที่เขาพากลับมากลับมาเนี่ยมันต้องผ่านห้องที่เป็นห้องเสื้อผ้าเนี่ยเป็นตู้เสื้อผ้าเนี่ย ซึ่งตอนกลับมาเนี่ย มันจะต้องผ่านประตูเพื่อปรับเพื่อปรับสนามปรับปรับไวเบชั่นเนี่ยปรับความถี่ให้เป็นปกติแล้วทีนี้บุญธามาเนี่ยนะคะก็คือบอกกับมาร์คว่าระหว่างที่เดินผ่านห้องเนี่ยอาจจะรู้สึกมีอาการมึนศีรษะเล็กน้อยเพราะมันมีการปรับคลื่นความถี่ทุกคนต้องไปอ่านนะแพรรี่จำไม่ได้ว่าบทไหนนะคะแต่มันมีรายละเอียดนี้เรื่องนี้อยู่ที่แพรรี่อยากจะบอกทุกคนก็คือว่าคือได้เข้าใจในเรื่องของการปรับ vibration นะเพราะเมื่อวานนะขณะที่เราอยู่ในสถานที่เดิมทุกคนแต่รู้ได้เลยว่า vibration นะมันสูงกว่าแล้วมันจะเห็นเป็นคลื่นพลังงานนะทุกคนเป็นคลื่นความร้อนนะห่อหุ้มบรรยากาศตรงนั้นตลอดเวลา แล้วตอนนั้นในเวลานั้นที่ร้านอ่ะนะคะก็มี Pari แล้วก็มีคู่สามีภรรยาสองคนนี้นะที่ Pari สังเกตเห็น แต่คนอื่น Pari ไม่เห็นพนักงานขาย Pari ไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ไหน ซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก แล้วก็เป็น vibration ที่ดีมากทุกคน มันมีความรู้สึกว่าอบอุ่นอะไรนะคะ แล้วทีนี้ Pari ก็ก็เดินออกจากร้านนี้ไปนะ แต่ว่าพอมาคิดได้ทุกคนคือขนลุกตลอดเวลาเลย คือขนลุกเนี่ยขนลุกด้วยความรู้สึกว่าปลาบปลื้มนะ รู้สึกว่าดี เพราะพลังงานอบอุ่นมาก ทุกคนพลังงานดีมากนะคะ อย่างที่บอกนะ อย่างเวลาคนที่เขาอยู่มิติอย่างซอนทิลโทโนทิลดอนเทียมแรมเทียมเขาอยู่ในดาวเขาเขามี ดี เอ็น เอ สี่สาย แล้วดาวเขาเป็นดาวโลกปกติ แล้ว vibration ของพวกเขาเขาไม่มีพลังงานลบเลยอะทุกคน เข้าใจเลยว่าไอ้พลังงานลบที่มันดีๆมากๆเนี่ยมันดียังไง เพราะเราได้สัมผัสเองด้วยตัวเราเองเลยนะคะ อันนี้ Pari ฝากไว้ไปอ่านหนังสือทุกคนจะได้เข้าใจและอ่านหนังสือเพื่อที่ทุกคนจะได้ เราเรียกว่าเตรียมพร้อมแล้วก็ช่วยเป็น boots on the ground เพื่อช่วยในการเพื่อช่วยในการ full disclosure นะคะ <laughs> วันนี้โซมจริงๆขออภัย ทีนี้ Pari จะพูดอีกนิดนึงสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจนะในคอร์สออนไลน์ของ Pari นะคะ ในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของการตื่นรู้ ในคอร์สออนไลน์ของ Pari เนี่ยของเรื่องของการตื่นรู้ที่ Pari บอกว่ากำจัดพลังงานลบ เคลียร์พลังงานลบในสนามพลังงานในร่างกายของเรา สิ่งนี้นะคะเราเป็นการเคลียร์สนามพลังงานในร่างกายของเรา ซึ่งมีบันทึกเอาไว้ และมันเป็นตัวที่ต่อต้าน มันเป็นตัวที่ต้านให้การเป็นตัวต้านให้เราไม่สามารถจดจำตัวตนที่แท้จริงของเราได้ แต่เมื่อหลังจากที่เราใครก็ตามได้เรียนรู้คอร์สออนไลน์ในการกำจัดพลังงานลบพลังพลังงานอุดตันต่างๆของคอร์ส Pari แล้ว Pari ก็ต้องแนะนำว่าทุกคนก็จะต้องมาออก journey นะคะ เพราะการออก journey นั้นจะช่วยให้ทุกคนได้จดจำตัวเองได้อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ส่วนในคอร์สออนไลน์ของ Pari ช่วยกำจัดพลังงานลบ เพราะพลังงานลบต่างๆ ประสบการณ์ความกลัวต่างๆ torture อะไรของเราต่างๆ ที่เรามีกันมาในชีวิตนี้ใน lifetime นี้ในโลกใบนี้ มันอุดตันร่างกายของเราทำให้ต้านพลังงานของ HU ไม่สามารถส่งผ่านเราได้ และทำให้เราเกิดการเจ็บป่วยและเป็นโรคเป็นโรคเรื้อรังหรือเป็นอะไรก็ได้นะคะที่ทำให้เราเกิดความกลัวเนี่ยพลังงานนี้มันจะต้านพลังงานของ HU อยู่ ดังนั้นในคอร์สออนไลน์ของ Pari ก็คือช่วยกำจัดพลังงานลบในสนามพลังงานในร่างกายของเราออกไป แต่ว่าการออก journey ก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราได้จดจำได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ไปไปไกลกว่าดาวโลกของเรานั่นเองนะคะ ส่วนการสั่งหนังสือนะคะ ทุกคนใครต้องการสั่งหนังสือแผนการเซเลก็ในเมืองไทยก็สามารถสั่งได้ที่ร้านคิโนคุนิยะอย่างที่ Pari บอกนะคะ ใครต้องการให้ Pari ช่วยสั่งก็ติดต่อ Pari มานะคะเอ่ออาจจะส่งมาทางไลน์นะคะ ข้อมูลต่างๆให้ส่งมาสอบถาม Pari ทางไลน์นะคะ เพื่อที่จะได้ Pari ได้ตอบรายละเอียดให้ไปนะคะ วันนี้ขอจบวิดีโอไว้เพียงสั้นๆนะทุกคนแล้วก็พบกันใหม่ในวิดีโอครั้งต่อไปนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะก็คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เราก็จะมีการออก journey เป็นภาษาอังกฤษ ใครคนไทยที่ต้องการออก journey เป็นภาษาอังกฤษโดยที่ไม่ต้องแปลก็มาเจอกันได้พรุ่งนี้นะคะ ส่วนวันอาทิตย์นี้ก็จะเป็นการออก journey บทที่ สิบสี่ นะคะ จากทั้งหมด สามสิบแปด บทในหนังสือ The Emerald Doorway ส่วนวันอังคารนะคะ วันอังคารถัดไปก็วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ยี่สิบ ก็จะเป็นการออก journey เป็นกลุ่มนะคะ เป็นวันปกติใครสนใจนะ ต้องการจดจำตัวเองได้ อันนี้ Pari เชิญชวนและแนะนำมากๆ ไม่มีทางอื่นหนทางอื่นที่จะช่วยเราให้จดจำและเป็นอิสระอย่างแท้จริง ถ้าไม่มาการถ้าไม่มาออก journey ทุกคนมันยากมากๆในการจดจำได้นะคะ เพราะอย่าลืมนะคะ ประสบการณ์ทั้งหมดของ Pari ที่ Pari ทำมาในรายการทั้งหมดตลอดหลายปี เจ็ดแปด ปีเนี่ย เกิดจากประการออก journey เกิดจากสิ่งที่ Pari ทำในคอร์สออนไลน์ของ Pari ทั้งหมดทำให้ Pari ได้สามารถมีเรื่องราวต่างๆ มาเล่ามาพูดคุยมาแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ให้ทุกคนได้ฟัง วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอครั้งต่อไป ทุกคนมีคำถามก็เขียนมาใต้วิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ